สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในวิดีโอนี้เกดจะมาพูดถึงการนวดมือนะคะ ซึ่งในความคิดเกดนะเกดคิดว่าคนเราเนี่ยถ้าจะดูแลหน้าเนี่ยก็ต้องดูแลมือแล้วก็เท้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องสัมผัสกับอะไรหลายอย่างก็ ทำให้มือเราเนี่ยแห้งกร้านได้ เพราะฉะนั้นมือเราก็สมควรที่จะดูแลมันไม่ต่างกับผิวหน้านะคะ ซึ่งอุปกรณ์นี้มากเลยนะคะ ก็คือมือของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น hand cream นะคะ hand cream ที่เกดใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของ Skin Food นะคะ เป็นกลิ่น tomato หรือว่ามะเขือเทศนั่นเองนะคะ ซึ่ง ชอบมากนะคะตัวนี้ก็ ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยเพื่อนเกดให้มานะคะหิ้วมาจากเกาหลีก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าหอมมากหอมแบบหอมมากๆเลย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่ดีนะคะ แล้วก็ซึมไวนะ ที่สำคัญ ราคาไม่แพงหลอดเล็กพกง่าย โอ้ยดีทุกอย่างเลยนะคะ recommend นะคะ ก็ วิธีนวดนะคะ แล้วก็จะ เอา hand cream เนี่ย เทใส่บีบนะคะไม่ใช่เท บีบใส่ฝ่ามือนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็วนๆนะคะ แล้วก็นวด วิธีนวดของเกณฑ์ค่ะก็คือจะใช้นิ้วโป้งเนี่ยคลึง ทำให้ดูอย่างนี้นะคะ จะคลึง ให้มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ ไล่เป็นการไล่น้ำเหลืองนะคะ ในแต่ละนิ้ว ก็จะใช้นิ้วโป้งเนี่ย วนนะคะ ลงมา แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะคะทำให้ดู วนทำตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ก็วนลงมาอย่างนี้ ค่อยๆไล่น้ำเหลืองลงมานะคะ จริงๆวิธีนี้เนี่ยทำให้เพื่อนหรือว่าทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่ว่า วิธีนี้เนี่ยเกดจะใช้สำหรับทำกับตัวเองเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่สำหรับ นวดของคนอื่นนะคะ ซึ่งเกดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description box นะคะ ก็ เอามาใช้กับคนอื่นก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าวิธีเนี่ยมันจะละเอียดกว่านวดให้ตัวเอง เพราะว่าเราจะต้องใช้สองมือนะคะ ในการนวดให้คนอื่นนะคะ ปุ๊บเมื่อไล่น้ำเหลืองเสร็จแล้วนะคะ ก็ ใช้ฝ่ามือ ตรงนี้นะคะ เป็นการ นวดนะคะ ก็ นวดวนๆเป็นการผ่อนคลายนะคะ จริงๆวิธีนี้เนี่ยเกดจะทำให้ตัวเองทุกวันนะ อย่างเช่น วันที่เรียนมาเหนื่อยๆหรือว่าแบบทำกิจกรรมมาเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็หลังจากล้างมือเสร็จนะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ยจะแห้งนะ ก็ต้องบำรุงนิดนึง นะคะ ก็ โลชั่นแต่ละตัวเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลยว่าจะวันไหนนะคะ ตรงนี้ปุ๊บก็มาตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด ที่เหมือนกับสะสมสารพิษเอาไว้นะคะ ก็นวดเพื่อให้ เหมือนไล่พิษออกนะคะ ก็นวดนวด ตรงนี้ต้องกดแรงๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งมือนะคะ ก็ ทำอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่อีกมือหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ บีบแฮนด์ครีมใส่ค่ะ แล้วก็ นวดวน อ๋อแล้วที่สำคัญนะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วก็เราก็ควรจะพยายามดูแลผิวให้มัน มากกว่าปกตินิดนึงอ่ะ เพราะว่าอากาศมันแห้งค่ะ แล้วก็ เราจะต้องยังไงอ่ะ คือเรื่องความชุ่มชื้นนะมันไม่จำเป็นว่าเราผิวมันแล้วก็ไม่ควรจะบำรุงผิวมันไม่ใช่นะ เพราะว่าบางทีเราผิวมันเนี่ยมันเกิดจากร่างกายของเราอ่ะ มันขาดสารบำรุงนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเหมือนน้ำมันใต้ผิวเนี่ยมันก็จะผลิตน้ำมันออกมามากๆนะคะ แล้วก็ ทำให้หน้าไม่มันใช่ไหมทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมัน ยังไงอ่ะแล้วก็ควรจะดูแลผิวนะคะ ไม่ว่าจะสภาพผิวหน้าไหนก็ตามแล้วแต่ว่าเราก็ต้องควรจะเลือกสกินแคร์ให้มันเหมาะกับสภาพผิวของเรานิดนึงนะคะ นั่นแหละ แล้วก็นวดนะคะ ตามนิ้ว ไล่น้ำเหลือง นิ้วก้อยด้วย ถ้าทำทุกวันนะ เกดว่าชอบมือแบบที่แบบหยาบๆอ่ะมันจะนุ่มขึ้นได้นะ เพราะว่า ปกติเกดก็ชอบนวดให้เพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเขาจะชอบมาขอให้นวดให้นะคะ นั่นแหละนะ ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีอ่ะ นะคะ จริงๆมือเราอ่ะมันก็ควรจะดูแลทุกวันนะไม่ใช่แค่แบบว่า ทาไปอย่างนั้นนะเพราะว่า เราก็ต้องดูแล อวัยวะทุกส่วนของร่างกายให้มันเท่าเทียมกันนะเพราะว่าเราใช้ร่างกาย เยอะเนาะ พวกมลภาวะอะไรอย่างนี้ก็ มากกว่าในอดีตด้วยนะคะก็ รีด ก็ทานะคะ พวกครีมที่มัน เหลืออยู่จากการนวดมือเนี่ยให้มันซึมลงไปให้หมดนะคะ แล้วก็รีดมือนิดนึง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะคะทำแรงๆได้ ก็นวดไป ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการนวดมือนะคะก็ถ้าใครสงสัยนะคะยังไงเนี่ยก็ ถามได้นะคะก็เกดได้วิธีนี้มาจากการดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ถ้าใครอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยวเกดจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแล้วก็วิธีนวดมือให้คนอื่นเกดก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันนะคะก็ จบแล้วนะคะวิธีการนวดมือก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะหน้าหนาวแล้วนะคะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะอย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะไม่ป่วยง่ายและที่สำคัญก็สุขภาพผิวดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ จบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามเกดนะคะ แฟนเพจนะคะ mykulathida Channel นะคะ IG kulathidaaha นะคะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย